สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวตามใจบายศิราของเราจะพามาพบกับเมนู แกงเขียวหวานไข่ผำมรกตค่ะ นี่ค่ะนางเอกของเราเลยนะคะ ก็จะเป็นไข่ผำนะคะนำไข่ผำมาล้างให้สะอาดค่ะ ล้างหลายๆน้ำเลยนะคะ วัตถุดิบของเราตัวต่อไปก็คือนี่ค่ะ โหระพาค่ะ โหระพาสดๆนะคะ เราจะไว้ใส่ตอนท้ายนะคะ เพื่อเพิ่มความหอมค่ะ ต่อไปก็จะเป็นพริกแกงเขียวหวานค่ะ พริกแกงเขียวหวานของเรานะคะ แล้วก็จะเป็นเนื้อหมูแดงหมูเนื้อแดงค่ะ หมูเนื้อแดงหั่นชิ้นพอคำนะคะ อันนี้หั่นตามใจชอบเลยค่ะ อยากได้ชิ้นประมาณไหนก็หั่นได้เลยค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้อีกอย่างก็คือ กะทิค่ะ วันนี้เราจะใช้กะทิกล่องนะคะ แต่ถ้าเผื่อใครขยันขูดมะพร้าวลูกๆก็ดีนะคะ จะได้แบบความอร่อยไปอีกแบบ แต่ว่าเราจะเน้นที่ทำง่ายๆ สะดวกสบายค่ะ นี่นะคะ แล้วนำอย่าลืมนำโหระพาไปล้างให้เรียบร้อยด้วยนะคะ เด็ดเด็ดยอดเด็ดใบไว้ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะนำนี่ค่ะพริกแกงของเราลงไปผัดกับหมูก่อนนะคะ เดี๋ยวตามมาทางนี้ได้เลยค่ะ นี่นะคะ ตั้งกระทะให้ร้อนใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยค่ะ พอน้ำมันร้อน เราก็จะนำพริกแกงเขียวหวานลงไปผัดนะคะ ผัดให้สุกแล้วก็ตามด้วยเนื้อหมูค่ะ นี่ค่ะ ตั้งไว้แล้วคนคนคนรอน้ำมันให้ร้อนก่อนนะคะ นี่นะคะ พอกระทะร้อนน้ำมันร้อนให้นำนี่ค่ะพริกแกงเขียวหวานลงไปเลยค่ะ แล้วก็ผัดนะคะ ผัดให้แกงเขียวหวานสุกค่ะพอแกงเขียวหวานเริ่มสุกนะคะ ให้เราใส่หมูลงไปค่ะ นี่ค่ะ เทหมูลงไปเลยนะคะ เทหมูลงไปแล้วผัดให้เข้ากันค่ะ ผัดให้หมูสุกนะคะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ ให้หมูสุก พอหมูกับพริกแกงเข้ากันดีแล้ว รอจนหมูสุกแล้วเราก็จะตักพักไว้นะคะ แล้วเราก็จะมาเคี่ยวกะทิค่ะ นี่นะคะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะจนสุกค่ะ ตอนนี้หมูของเราเริ่มสุกแล้วนะคะ นี่ค่ะ เข้ากันกับพริกดีแล้ว พริกแกงดีแล้ว ให้เราตักหมูพักไว้นะคะ แล้วเราจะก็จะมาเคี่ยวกะทิต่อค่ะ เดี๋ยวตักหมูพักไว้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ พอเราเอาหมูออกไปเรียบร้อยแล้ว เราก็เทกะทิลงเลยนะคะ ไม่ต้องล้างกระทะนะคะ อันนี้เราจะมาเคี่ยวให้กะทิแตกมันค่ะ พอกะทิแตกมันแล้ว เราก็จะใส่หมูลงไปแล้วก็ปรุงรสนะคะ นี่ค่ะ ขั้นตอนนี้ไม่ต้องใช้ไฟแรงนะคะ ค่อยๆเคี่ยวกะทิไม่ต้องใจร้อนนะคะ เคี่ยวไปจนกะทิเขาแตกมันให้ดีค่ะ แล้วเขาก็จะเพิ่มความหอม แล้วก็ความเข้มข้นความมันให้กับแกงเขียวหวานของเรานะคะ นี่ค่ะ คนไปเรื่อยๆค่ะ ใจเย็นๆ ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ นี่นะคะ พอกะทิเริ่มแตกมันแล้วนะคะ ให้เราใส่หมูลงไปค่ะ ใส่หมูที่เราผัดเมื่อกี้นะคะ ลงไป นี่ค่ะ กะทิแตกมันดีแล้ว โอ้ย กลิ่นหอมมากเลยค่ะ นี่ค่ะ หมูที่เราตักพักไว้ให้ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วเราก็คนๆให้เข้ากันค่ะ แล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยนะคะ กะทิเมื่อกี้ที่เราใส่ลงไปให้เราเหลือไว้นิดนึงนะคะ เหลือไว้ก่อน นิดนึงเอาไว้เทตามหลังค่ะ เพื่อความสวยงาม นี่ค่ะ เดี๋ยวปล่อยไว้สักพักนะคะ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำเปล่าลงไปค่ะ นี่ค่ะ พอเดือดดีแล้วนะคะ ให้เราใส่นางเอกของเราลงไปเลยค่ะ ก็คือไข่ผำของเรานะคะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ เสร็จแล้วก็คนๆลงไปค่ะ คนๆรอให้ไข่ผำสุกนะคะ นี่ค่ะ เริ่มกลิ่นหอม เริ่มหอมขึ้นมาแล้วค่ะ รอให้ไข่ผำเดือดนะคะ อีกครั้ง เดี๋ยวเราก็จะมาปรุงรสกันค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ พอแกงของเราเดือดแล้วนะคะ ให้เราใส่กะทิมะพร้าวที่เหลือโรยลงไปค่ะ แล้วเราก็จะมาปรุงรสกันนะคะ นี่ค่ะ เทลงไปให้หมดเลยค่ะ แล้วเราก็จะมาปรุงรสค่ะ เดี๋ยวเราจะปรุงรสด้วยน้ำปลานะคะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เราจะปรุงแค่น้ำปลากับน้ำตาลทรายแดงนะคะ เราจะไม่ใส่อะไรเพิ่มอีก นี่ค่ะ ใส่ลงไปค่ะ แกงเขียวหวานก็จะออกหวานๆหน่อยนะคะ แล้วแต่ชอบนะคะ ปรุงรสให้ได้ตามใจชอบค่ะ โอเค นี่นะคะ หลังจากที่เราชิมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ปรุงรสแล้วชิมได้ที่แล้ว ตอนนี้แกงไข่ผำของเราก็สุกแล้ว ให้เราใส่ใบโหระพาลงไปนะคะ ใส่ใบโหระพาลงไปแล้วก็ให้ปิดไฟเลยค่ะ เพื่อความหอม นี่ค่ะ ปิดไฟ ตอนนี้แกงเขียวหวานไข่ผำมรกตของเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ นี่ค่ะหอมมากเลยค่ะ มาลองทำสูตรของครัวตามใจบายศิลากันดูนะคะ ทำได้ไม่ยากค่ะ แล้วก็เครื่องปรุงไม่เยอะค่ะ มีแค่น้ำตาลทรายแดงกับน้ำปลาแค่นั้นก็อร่อยแล้ว นี่นะคะ วันนี้ครัวตามใจบายศิลาขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดชม ให้กับครัวตามใจบายศิลาค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ